จ๊ะเอ๋ทุกคนเจอกันอีกแล้วทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เราตอนนี้กำลังจะพาทุกคนมาดูต้นอะโวคาโดของเราปลูกไว้หลังบ้านทุกคนปลูกไว้กินเองตอนนี้ต้นใหญ่แล้วต้นบักใหญ่ทุกคน หมากยังไม่ขึ้นอีกประมาณ สองสาม ปีจะค่อยเป็นทุกคน เราปลูกแค่ปีเดียว ตอนนี้จะเป็นหมากจะได้กินแล้วทุกคนเห็นไหมทุกคน ต้นใหญ่มากทุกคนกำลังใหญ่มีมดเยอะแยะทุกคนเห็นไหมต้นอะโวคาโด อ๋อเราปลูกเก่งไหมทุกคนเรา สีมือเราปลูกเห็นไหม สุดยอดเลยทุกคน เห็นไหมทุกคน ตัวนี้ก็คือทางหลังนี้เราก็คือ อ่าน้ำสร้างครับทุกคนบ่อน้ำเราขุดเองครับ ยังไม่ได้ใส่ท่อทุกคน ถ้าเวลาฝนตกหนักๆมันจะทำให้อ่า มันเกลื่อนทุกคน น้ำขุ่นมาก นี่ก็คือ ถังน้ำของเรา นี่ถังน้ำของเราเวลาน้ำฝนตกมาเราจะได้ใช้น้ำแบบว่าประหยัดไม่ต้องเปลืองฟืนเปลืองไฟ มันตกนี้เรามาใช้เองเลยทุกคน เห็นไหมวิถีชีวิตของชาวบ้าน ผมครับ อยู่ง่ายกินง่ายมีอะไรก็ ใช้แบบพอเพียงครับทุกคน เห็นไหมต้นมะฮุงลืมบอกทุกคนเลยมีต้นมะฮุงอยู่ข้างล่างข้างหน้าทุกคนต้นมะฮุงเห็นไหม ต้นใหญ่ใหญ่มาก แต่หมากไม่เป็นแล้วทุกคนเราหมากทิ้งแล้วทุกคนไม่มียอดแล้วทุกคนเห็นไหม ข้างบน ทุกคนอาจจะไม่เห็น เห็นไหม เห็นไหมทุกคนเห็นไหมทั้งมาข้างบน นี่ก็นี่ก็ก็ต้นมะฮุงเหมือนกันทุกคน กำลังเล็กน่าจะเป็นต้นมะฮุงตัวผู้ทุกคนไม่เป็นหมากหรอกผมว่า หมากไม่เป็น ต้นใหญ่ แล้วก็เราก็จะเลี้ยงนกไว้หลังบ้านเองทุกคน นกสองตัวตัวบักใหญ่ๆทุกคนมีสองตัว ตอนครั้งแรกมาอยู่เอามาอยู่ตอนแรกมีตัวหนึ่งอยู่ก่อนทุกคน เราเอาตัวที่สองมาอยู่มันจะไม่อยู่ด้วยกันนะครับพี่อยู่ใกล้กันไม่ได้เลยมันเพราะมันจะจิกกันทุกคน เพราะว่าไม่ถูกกันแต่ตัวนี้อยู่ด้วยกันสบายแล้วไม่เป็นไรไม่ จิกกันแล้ว แต่เราก็จะปลูกอะไรอีกทุกคน เห็นไหมล่ะปลูก แบบชีวิตพอเพียงปลูก นี่ก็คือ อ่าข้าวโพดทุกคนเราปลูกกินเองปลูกสบายเลยเห็นไหมทุกคนอันนี้แม่น อ่าทีวีมันแตกแล้วเอามาเอา ดินมาใส่แล้วไปปลูกเอามาปลูกเป็น เอามาปลูกได้หลายอย่างปลูกหอมปลูกอันนั้นก็ได้นี่จะมีต้น อ่านี่ก็คือต้นอ่ามะม่วงทุกคนเรากินแบบเรากินเราทิ้งไปเลยทุกคนทิ้งแล้วมันขึ้นแต่ธรรมชาติทุกคน สบายไหมทุกคน สุดยอดเลย ชีวิตแบบพอเพียงมีอะไร ปาประดิษฐ์นี่คือต้นดอกไม้ทุกคน ดอกไม้ดอกผักใหญ่แต่ สวยอยู่ทุกคนเราเอามามันเป็น เป็นยานะพี่เอามามาต้มจินก็ได้เป็นยาได้เนอะห้าม เวลาเราทำเวลาระบาด อ่ามีดบาดนั้นเราเอามา ทำพวกเป็นยาดีทุกอย่าง นี่ก็จะประมาณนี้ครับหลังบ้านผมมีต้นมะพร้าวต้นใหญ่ๆข้างบนทุกคนเห็นไหม ถ้าผมอธิบายอะไรไม่ชัดเจนขอโทษขออภัยนะครับ เพราะว่าผม มือใหม่พูดไม่ชัดไม่สบายด้วย <coughs> เจ็บคอด้วย <coughs> รู้สึกไม่สบาย หลายอย่าง ตอนนี้ผมไปก่อนนะครับคนฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ข้างหน้าผมจะพาทุกคนไปดู อะไรหลายๆอย่างชีวิตแบบบ้านๆไปกันนะทุกคน ขอบคุณครับ